จุบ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  จุบจุบจุบ งำ ฮ่า ชีสครีมแสนอร่อยฉันจะเก็บนายไว้ตลอดกาล มันไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ แต่บางครั้งฉันก็สัมผัสได้ถึงแมว โอ้โอ ฉันคิดว่าเจ้าแมวนั่นต้องชั่วร้ายมากๆถึงเวลาลอยขึ้นไปในอวกาศแล้วสินะ โอ้นั่นมันรถไฟเหาะ อืม โอเคฉันจะรอ ฉันจะรอจนวันตาย รอไปยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอืมไปแล้วครับ
Move out and grab the cheese.
ก็ขอดื่มหน่อยละกัน เยี่ยม ให้กระต่ายกันให้กระต่ายกัน โอ้โหคุณมารี่คุณมารี่ คุณมารี่ลอยอยู่กับพื้น <laughs> โอเคมาช่วยกันช่วยกัน นั่นแหละ โอ้ยเป๊ะ อ่า up skill ตัวเลเวลสองด้วย โอ้โห แหลกมาก โอ้ยแหลก เอื้อโคตรแหลกเลย อู้แหลกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราแหลกมาก เออ โอ้ my god ด่านนี้นี่มันปิงจัดอะ โอ้โห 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 ผมโคตรแหลกเลย เดี๋ยว มัน มันไปไหนแล้วล่ะ แมวอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ โอ้ย แล้วผมแหลกด้วย ตายแล้ว เออ ปาไป พยายามดันให้ถึงวินาทีสุดท้ายซะเออ มัน มันโอ้ไม่ นี่แน่โดน โดนเข้าไปแล้วจะรู้สึก ก็อย่ามาทำตัวดีด้วย อย่ามาทำตัวห้าวนะ อืม เราขอเข้าด้วย โอเคเข้าท่อมาแล้ว เฮ้ย ตกใจหมดเพื่อน
A mouse has been caught.
เดี๋ยว อืม มันไปถึงไห นะเออโอเค มันมาถึงตรงนี้ คิดว่า นี้ยังดันไม่เสร็จอีกเหรอเอา
A mouse has been tied to a rock.
แล้วผมตกด้วย
Watch out for mouse traps.
เขาช่วยได้แน่นอนเขาช่วยได้เขาช่วยได้ โอเคเขาช่วยได้ โอ้ย เจอแต่กับแต่
A mouse has been rescued.
อันนี้คือตัวเลเวลสามด้วยนี่ เป็นไงล่ะ <laughs> เลเวลตัวเลเวลสามจะซิ่งมาก เอาล่ะ มาช่วยเราดันช่วยเราดันนะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ไป
A wedge of cheese has been pushed through.
จะเล็ง อืมมันไปไหนเนี่ย เหมือนเล็งแล้วมันก็หายไปเลย เฮ้ย เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวของของของ เอาของฉันกลับมาเดี๋ยวนี้ นั่นตาย นั่นต้องตายสินะ ว้าย มันมาเดียว ไอ้เร็ว
Help me!
ช่วยด้วย ช่วย โอ้ เอ้าเดี๋ยวนะของเรานะ ใครทำ โอ้โหใจเกเร ใจเกเร นี่ใจเกเรมาแล้ว เป็นไงล่ะ ใจเกเรก่อนตอนเริ่มเกม มันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ชึบ ชึบ อืม
I'm lighting the firecrackers.
เอ้ย รับระเบิดกันเองทั้งนั้นน่ะ